ครับวันนี้ก็เข้าตัด แปลง สุราษฎร์2ต่อนะครับจากเมื่อวานที่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะเหลือหน้าที่ประมาณ 5 ไร่นะครับ ก็เข้าตัดต่อนะครับวันนี้ ทลายก็ยังคง สมบูรณ์ เหมือนเดิมครับ ทลายค่อนข้าง โตขึ้น จาก ปีก่อน หรือจากต้นปี ค่อนข้างเยอะนะครับ <coughs> ก็จะเห็นว่า ความสมบูรณ์ของทลายนี่ค่อนข้างตึงสมบูรณ์ คนยกนี่ก็จะ ใช้กำลังในการยกค่อนข้างเยอะนะครับ แปลงนี้อายุก็ ยัง7 ปีนะครับ ก็บางต้นก็ยังดูเหมือน4 ปี 5 ปีอยู่นะครับก็ เนื่องจากเจ้าของเดิมเขาได้ปลูกทิ้งไว้นะครับ ได้มาดูแลต่อ เมื่อ3 ปี 4 ปีนี้นะครับก็ ตอนนี้ ขนาดทลาย 40 กิโลขึ้นก็มีนะครับ อย่างทลายนี่ก็ เกิน 40 กิโลนะครับ เต็มแบกนะครับ ครับวันนี้ก็จบแค่นี้ครับ